อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
เออ
เฮียจะเห็นไหมในกล้องกู
โทรเรียกพี่ธงนี่
เฮียใหญ่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอปืนก่อนปืนกำลังมานี่เพิ่งเลิกงานนะ แวะมาดู ดูดิลอยพังงาบพังงาบเลยอ่ะ เห็นไหมครับเนี่ยสองตัวแต่ใหญ่นะมันมีตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง เมื่อกี้โผล่หัวขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวรอดูกัน ดูโอ้โหเฮียปลาบึ้มเลยตัวเป็นโลเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวดู เห็นไหมครับเนี่ยเต็มเลยตรงเนี้ย
เห็นหรือเปล่าวะ
ปลาเลย
พอเห็นไหม
น่าจะเห็นอยู่มั้งเพื่อน
เฮีย ดูดิ
เพียบเลย เห็นไหมครับเนี่ยข้างทอง
ดูไอ้ตัวที่อยู่ข้างล่างดิ
เพียบเลยครับผมปืนยังไม่มาเลยนะครับปลาจะไปหมดแล้วปืนยังไม่มาเลยโทรไปตามเขาอยู่
นี่แหละช่างธงเขาลีลาอย่างเงี้ยครับ
นี่ตัว เป็นโลตัวเกือบ2 โลก็มีนะเนี่ยใต้น้ำอ่ะ
ลีลาเขาเยอะช่างธงอ่ะ
อะไรนะ
ลีลาเขาเยอะเหลี่ยมก็เยอะ
พอมีปลาโทรตามก็เป็นอย่างเงี้ย พอไม่มีก็อะไรก็ไม่รู้บ่นนู่นบ่นนี่ ดูดิ ของจริงนะเนี่ย เราคิดดูว่าไกลขนาดไหนอ่ะ
เจมดูตัวนั้นดิตัวเขียวเห็นเปล่า
น่ะพังงาบพังงาบเต็มไปหมดเลย
เชี่ยสองตัวนั้นอ่ะสองตัวแรก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ สะพานเดิมที่คุ้นเคย
บอกเลยที่เคยเจ็บ
<laughs> ไม่เจ็บได้ไงลงไปเหยียบแต่หิน ใหญ่ใหญ่ สัตว์เอ้ยทำไมเวลาวันหยุด
มึงเห็นนู้นป่ะ มึงเห็นเสาไฟป่ะพังงาบพังงาบอยู่น่ะ เห็นปะ
ไหนวะ
นั่นน่ะช่องตรงเสาไฟยาวๆที่แบบ
มาถึงแล้วมาถึงแล้วพระเอกมาถึงแล้วพระเอกมาจนได้ เรามาดู พี่ธงหูปลามันจะไปหมดแล้วอะไรเลย
อยู่ไหนวะพี่เดี๋ยวก่อนใจเย็นทีละคนทีละคน
พี่เห็นที่ตัวที่นอนอยู่ข้างเสาเลยว่าพี่ธง
ตัวแรกกับตัวหลังอะ
ตัวเป็นโลเลยอะแม่งนอนอยู่น่ะ
พร้อมกันดีกว่า ง่ายดี โอ้โหดูปืนศูนย์ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไหนอยู่ไหนวะเจ
นู่นมุมนู้นพี่เห็นว่าหน้าพังงาพังงาเต็มเลยนะน่ะ
ใจเย็นพี่ทีละคนทีละคน
โอ้ได้ยัง
เอาชัวร์ก่อน
โอ้โหมาอีกพี่ธง
เหี้ยลูก
จะโดนไหมโอ้โห กว่าจะมากันได้ แต่ละคนดูช่างธงดิปืนศูนย์
ตัดไม่ได้เรื่องลูกดอก
กูไม่ได้ยิงแน่เลยพวกมัน
พี่โถพี่เอาซ้ำ อุ้ย
ไม่โดน
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยลูกดอกใส่ไม่ได้
โอ้โหไปหมดแล้ว หมดฟอง ยิงไม่โดนเลยสองบอกโอ้โห ตาย
โอ้โหปืนพี่ดงลูกดอกใส่ไม่ได้
เออโอ้โห
ตัวเป็นโลเลยสองสามตัว
โอ้โหไอตัวนอนอยู่ข้างเสาว่าตัวใหญ่
ตัวนั้นอ่ะตัวที่พี่ยิงอ่ะ
พี่ธง น้ำแห้งหมดแล้วอ่ะ
นู่นแล้วมันจะไปขึ้นอยู่นู่นในเสาไฟฟ้าเลย
เอาแล้วดอกติดด้วยโอ้โห พี่โดนพี่แจ็คโดนว่ะ
ไอ้เหี้ยแจ็คโดนไอ้สัตว์
โอ้โห
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
พี่แจ็คยิงโดนไหมพี่แจ็คยิงโดน แจ็คยิงโดน
ฝั่งนู้นเป็นไงวะเจ
ฝั่งนู้นไม่ดู
ตรงหน้าดิ บอกแล้วอย่าให้จิ๋วออก เจอจัดเดี๋ยวรู้เลยนะ เจอจัดเดี๋ยวรู้เลย
ปืนใส่ไม่ได้แล้ว
ปืนศูนย์
พี่หยิบลูกดอกมาผิด ไม่ได้ผิดหรอกสูตรไม่ดี
ได้อยู่
พี่ธงยิงไม่ได้พี่ยิงเลย
ยิงเลยยิงเลย สองเดี๋ยว โอ้โหเพียบเลยดูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่โดน
โอ้ยเหี้ยโคตรกือเลย
เพียบเลย เฮ้ยแต่ยังอยู่ยังอยู่
อยู่เป็นกลุ่มเลยอ่ะ ผม อยู่เป็นกลุ่มเลย
เพียบเลยนะครับเนี่ย
อยู่ปะ
อยู่เป็นกลุ่มเลยนั่นไง
เพียบเลยบานเลยเนี่ย
ไอ้เหม็น ไม่ต่ำกว่า30
เนี่ยข้างเสาเนี่ย
ไม่ได้โกหก
เห็นไหมครับ
ตัวไหนดีวะ
ตรงไหนก็ได้ยิงเลยพี่ยิงโชว์หน่อย
ยังไงก็โดนออกเฉียงหน่อยยังไงก็โดน
เดี๋ยวเราตัวใหญ่
ออกไปทางนู้นหน่อยพี่บอกยังไงก็โดน โหแม่งเยอะขนาดนี้ไม่โดนได้ไง
เพียบเลยดูดิ
ดีไม่ดี
นั่นน่ะพี่ป๋องตัวเขียว
ทะลุสองตัวเลยนั่นน่ะยิงมาเลยตัวบนสุด
ตัวเขียวเห็นหัวมันเขียวเขียวน่ะ
ตัวกลางฮะ
เอ้ยเนี่ย
นะครับเดี๋ยวหันมาคุยก่อนเดี๋ยวพึ่งไปเยอะ
บานเลย
มึงยิงตรงนี้ทะลุแน่
เดี๋ยวดิรอตัวใหญ่อยู่ ออกแล้วออกแล้วไอ้ออกหมดแล้ว ไอเดียวเป็นไงมั่งเดียว ไอ้เจตัวนั้นตัวใหญ่เจ นั่นไงตัวกลางอ่ะเห็นน่ะ หน้าหลังตัวเขียวอ่ะอ้วนตึ๊บเลย เหยื่อเนี่ยเดินบ่อยดิ โธ่เอ้ย เจตัวนอกเลยเจ ตัวนอกเห็นป่ะตัวที่สองอ่ะ ออกแล้วไอ้เจเออไอ้ที่ไม่โดนคนละตัวแล้ว
ยิงต่ำไปเลย
ไอ้ที่เจยิงคนละตัว
ไม่โดนด้วย
มันโดนแต่ลูกดอกมันในนี่มันโดนปูนแล้วมันเด้งไม่ใช่ว่ามันไม่ทะลุปลา
เอา เดี๋ยวดูพี่ป๋องผัดกัน
มึงซูมไปเห็น
เฮ้ยพี่ป๋องตัวโลพี่ป๋อง ตัวริมขวา ตัวโลค่อยๆโผล่
ยังไม่เห็นปลาเลย
นั่นตัวริมขวา
ไหนวะ อ๋อตัวหลังสุดอะนะ
นี่ตัวริมขวานี่อ้วนๆน่ะ
นั่นน่ะนะนั่นน่ะนะ
นั่นน่ะตรงกลางอ่ะพี่ขึ้นแล้ว อุ้ย เฮ้ยโดนตัวอะไรวะ
โดนหิน มันไม่โดนหรอกเจอย่างเงี้ยพอบอกแล้วมันโดนหิน
เฮ้ย
เนี่ยอะไร
อะไรวะ
มันโดนหินแล้วมันไม่ทะลุ
ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
เนี่ยเกล็ดมึงเห็นปะเนี่ย เนี่ยตาบอดเลยเห็นปะ
ไอ้เหี้ย
บอกแล้วมันไม่ทะลุ
ดูเข้าตาเลยนะครับแต่ไม่ติดตัวไหนโชว์ตาหน่อยดิ
เฮ้ย
โอ้เจ็ดเค
ยังอยู่เลยอ่ะ
แล้วมันโดนหิน
อุ้ยพี่ตกพี่ป๋องกลับมาอีกแล้วพี่ป๋อง
เดี๋ยว
ตีบานเลย
ไม่ทะลุหรอกเจยิงไม่ได้หรอก
เงียบเลย
ไอ้ยิงเข้าหลังหัวเลยถึงจะอยู่
เฮ้ย ตัวใหญ่พี่ป๋อง
ไหน
มา ผมอีกทีดิ แต่เมื่อกี้ตัวใหญ่ตัวพี่ป๋องยิงเอ้ยโอ้ปลาออกหมดเลย
เดี๋ยวอย่ามึงเฉยๆก่อนนี่เหี้ย
ให้ต่อยิงทีดิ บอกแล้วให้ซื้อปืน <laughs> ฝันแต่สล็อต
เฮ้ยเรื่องต้อง สิ่งอย่างเป็นการลงทุน
หมดนะครับยิงไปคนละ 2-3 ทีแห้ง ยง เป็นไง ได้แต่ยิ้ม พี่แจ็คเป็นไงบ้างครับพี่ ไม่เห็นนะดิพี่ ดูดิจะได้เห็นตัวไหมครับ เดี๋ยวดู แต่ผมว่าน่าจะหมดแล้วล่ะยิงไปคนละ 2-3 ที แห้งกริบ